จังหวัดนครพนมซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมครับเพิ่นได้มีการประกาศเจตนารมณ์องค์กรคุณธรรมต่อต้านการทุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายปรีดาวราหารครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตและกับประกาศเจตนารมณ์องค์กรคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยร่วมกันกล่าวและก็แสดงเจตนารมณ์ว่าสิเฮ็ดหน้าที่บุกนะครับนำบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมให้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในชาติจะเป็นคนดีมีคุณธรรมประพฤติปฏิบัติตนในสังในสัมมาอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลักสำคัญมั่นคงดำรงตนอยู่โดยความมีเกียรติและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีจิตสำนึกต่อการปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อสังคมอย่างเต็มกำลังความสามารถอย่างถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมและก็บ่เลือกปฏิบัติยึดความยุติธรรมนะครับกล้าตัดสินใจและก็ยืนหยัดที่จะกระทำสิ่งในที่ถูกต้องตามชอบธรรมมีความยับยั้งชั่งใจและก็มีความละอายต่อการทุจริตบ่กระทำการโกงแผ่นดินบ่เพิกเฉยต่อนะครับบ่เพิกเฉยและก็บ่อดทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนของพี่น้องประชาชนมากกว่าประโยชน์ส่วนโตมีจิตสาธารณะนะครับบ่ใส่ตำแหน่งหน้าที่และก็บ่ยินยอมให้ผู้อื่นอาศัยตำแหน่งหน้าที่หาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนปฏิบัติหน้าที่ราชการตามฐานนิยมในการบริหารงานของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งก็ได้แก่ซื่อสัตย์สามัคคีมีความรับผิดชอบตรวจสอบได้โปร่งใสมุ่งในการมุ่งในผลสำเร็จของงานกล้าหาญในการนะครับเหตุสิ่งที่ถูกต้องรวมถึงการปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐและกจรรยาบรรณกระทรวงสาธารณสุขดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและกะรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการเพื่อให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืนนำสู่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมใสสะอาดร่วมต้านทุจริตและในส่วนของการประกาศเจตนารมณ์องค์กรคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะร่วมกันขับเคลื่อนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบตามหลักคุณธรรมนำการพัฒนาภายใต้คุณธรรมเป้าหมายพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกะกตัญญูครับ